สวัสดีครับ คลิปนี้มาอัปเดตปลูกผักชีนะครับ ปลูกผักชี อ่า หลังจากบ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนนะครับ หลายมื้อนะครับ อันนี้ปลูกผักชีที่ อ่า เป็นการปลูกเว้นระยะห่างนะครับ แล้วก็แช่เมล็ดแช่น้ำนะครับ การงอกก็งอกดีครับ ก็มีบางหลุมนะครับที่บ่งอก แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ก็สิเห็นได้ว่าห่างๆนะครับ อันนี้มาอัปเดตไว้ว่าใช้เวลาก็ประมาณตอนนี้เนี่ยจากที่ อ่า เอาเมล็ดลงหลุมจนถึงมื้อนี้เนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบมื้อนะครับ อืม ถือว่างอกดีนะครับ งอกดีเกิดดีนะครับ นี่มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อัปเดตไว้ แต่ถือว่าห่างไปหน่อยครับ ความห่าง ห่างนะครับ การเฮ็ดห่างแบบนี้เฮ็ดให้เสียพื้นที่หลายครับ อ่า หญ้ายังบ่ได้ถอนนะครับนี่ เดี๋ยวอาจจะหาเวลามาถอนหญ้าออกแล้วก็พรวนดินนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ให้เบิ่งส่ำนี้นะครับ โอเค ขอบคุณและสวัสดีครับ